ยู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  ยิ้มให้กล้องหน่อยจุ๊บ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ใครใครเห็นไหมนะใครอ่ะ เนอะเนอะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอู้หูหูหู อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนั้นคือตีนใช่ไหมลูกเอาเอาลงไปอืม อือชูมือชูมือเอ้ย เอ้ย อือ นอนเล่นเท้าแล้วเล่นเท้าแล้ว อืม อันนี้คือเท้าใช่ไหมครับโอ้โหตอนนี้ตัวนี้พับครึ่งเลยเนี่ย อือ ตัวพับครึ่งเลยตั้งตัวตรงตัวตรง เออ อืม อ่ะบ๊ายบายให้ผู้ชมหน่อย